ง่ายลาบหมาน้อย บ่แม่นหมาน้อยเป็นตัวเด้ครับ หมาน้อย อันนี้มันเป็นใบไม้ เป็นพืช มาคั้น
ธรรมดาก็ใส่ป่นกบเขาว่า
นั่นเนี่ย
เอานี่
ใส่ตะไคร้ ต้นหอม ผักชีลงไป ผักใบเลื่อยลงไป ใส่พริกป่นลงไปให้มันมีรสเผ็ดขึ้นมาจักหน่อย
เผ็ด
หมาน้อย หมาน้อย
ตัวนี้ใส่ตะไคร้บ่
ใส่
ซอย ซอยใส่บ่
ซอยฝอยๆ ใส่ ซอยต้นหอม ใส่แซ่บๆ ใส่ป่นครับนี่ ใส่ป่นนำนี่
ป่นปลาทู
ป่นปลาทู ใส่หมาน้อย แซ่บๆ พี่น้องเคยกินบ่ กินนำกันเด้อครับ ปรุงแซ่บๆ ครับ หั่นตะไคร้ใส่นำนี่ เอ้ย คัก หอมๆ หั่นฝอยๆ ใส่
ป่นบ่นี่ ป่นปลาทู
ใส่ป่นลงไปครับ ป่นปลาทูลงไป นี่คือลาบหมาน้อย ว่าง่ายๆ ลาบหมาน้อย บ่แม่นหมาน้อยเป็นตัวเด้ครับ หมาน้อย อันนี้มันเป็นใบไม้ เป็นพืช มาคั้น
ธรรมดาก็ใส่ป่นกบเขาว่า เลยไปขากบบ่ทัน เดี๋ยวปลาทูก่อน
ปลาทูนี่ละ คือก็แซ่บคือเก่าหั่นละ เอ้ย เคยกินบ่ล่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ เด้อเนี่ย
เอานี่
ใส่ตะไคร้ ต้นหอม ผักชีลงไป ผักใบเลื่อยลงไป
โอ้
ข้าวคั่วพริกป่นใส่แล้ว
พริกป่นใส่จังเลย
พริกป่นใส่มันกิน
แดง
ใส่พริกป่นลงไปให้มันมีรสเผ็ดขึ้นมาจักหน่อย แซ่บ
ป่นเผ็ดแล้ว
หั่นบักเขือคืนเนาะ ใส่เขือคืนลงไป โอ้ ครับ
มะเขือ มะเขือเราหมดแล้ว
เบิดแล้วเนาะ
ใส่มะเขือธรรมดาก็ได้ โอ้ แซ่บแซ่บ เกษตรน้อยนะครับ บ่แม่นเกษตรใหญ่นี่ บ่แม่นเกษตร
ผักเกษตร บ้านเฮาเอิ้นผักเกษตร ดีดว่าได้